何もない僕らからカラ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 鈴が鳴る。
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ค่ะ อ่านนอนลงอีกแล้ว นอนครับ นอน นอนครับ นอน ง่วงแห้ง ง่วงแห้งก็เลยนอน อยากนอน ผมนอนกันเด้อครับ แม่แม่ครับผม นอนก่อน ว้าย ลุกซะหนอ ลุกซะหนอ ให้นอนอิ่มแน่ นอนอิ่มๆก่อนเด้อครับผมเด้อ ผมอยากนอนครับ ให้ผมนอนก่อน ผมนอนให้อิ่มก่อนเด้อ น่ะ รีหูวืบๆแล้ว รีวืบๆแล้วหู ง่วงนอนแห้งแล้ว รถก็แล่นมาก็บ่เฮ็ด บ่หนีบ่ดังแล้ว อืม ยังหันใจ ดังสวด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  เบิ่งไกลๆ เบิ่งไกลๆ อืม อืม ขาเพิ่น เสียงหันใจ <laughs> หลับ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 ลูกหลับ หลับเลย หลับตาเลย หลับหลับ เออ บอกง่ายๆ บอกง่ายๆ หลับตาซะครับ หลับตาครับ ผมนอนละเด้อครับผม ผมง่วงนอนครับแม่ครับผม ผมง่วงครับ ผมง่วง อืม นอนลง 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 อุ๊ย บอกให้นอนลง ตื่นขึ้นมาหยัง ฮะ ลุกขึ้นมาหยัง อื รถเป็นเหตุ สังเกตได้ อ่า ผมนอนบ่อิ่มเลย ผมกำลังนอนลง แป๊บเดียว ครู่เดียวครับ ครู่เดียว อืม อืม นอนแป๊บเดียว แป๊บเดียวอีหลี รถเทหิน เสียงดัง ยังหลับอยู่เดะ ยังง่วงอยู่ อืม อ่า เอ้ย นอนลงต่อลูกเนาะ มิ่ง นอนลง นอนลง หลับต่อเร็วลูก หลับต่อ มา <laughs> รถนี่เนาะ กวนอารมณ์อีหลีอะ รถนี่ ยืนหลับอีกแล้ว นอนลงลูก นอนลง นอนลงเร็ว ง่วงก็นอนติแหล้ว นอนลงลูก นอนลง อืม อืม ง่วงครับผม ผมง่วงครับ ผมนอนก่อนเด้อ นอนบ่ได้ดอกนี่ อีกแล้ว โชว์อีกแล้ว อุ๊ย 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 <laughs> โอ้ยเนาะ เทิงหาว เอา ปากก็หาว ทางนี้ก็ออก เอา เอา ลองเบิ่ง ฮอน ลองเบิ่ง ฮอนครับ ฮอน ฮอนละ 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 ฮอน เร็วๆ เออ ใส่ของอ่อนให้ลูกนอน นอน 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 <laughs> บ่นอนหรอกครับ บ่นอนแล้ว ขาหาก็ออก อืม แม่ก็ได้เนาะ แม่ก็ยืนหลับคือกัน แม่ก็ยืนหลับ ลูกก็ง่วง แม่ก็ยืนหลับครับผม อืม สังเกตได้ครับ อืม ง่วงแฮงบ่ ง่วงแฮงครับ ง่วงแฮง เออ มายืนหลับ โอ้ พู้น เสียงรถอิหยังมาดึงครึ่งเข้ามาอีกพู้น ตึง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 ตัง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 อยู่พู้น อืม อืม หันครับ หัน เออ ไหวหลับตาหมุยหมุย <laughs> เอ้ย เฮ็ดบาปเนาะ มาเฮ็ดบาปลูกชายแท้น้อ หลานชายแท้น้อ จะนอนครับ จะนอน ให้ผมนอนแหน่ครับ แม่ครับผม อืม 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 โปงลาง อาโปงลาง โปงลาง <laughs> เอา เอา อือ อือ ยืนหลับอีกแล้ว อืม อืม ขอบคุณหลายๆครับ แม่ครับผม ที่มาเบิ่งผมยืนหลับครับ <laughs> ขอให้มีความสุขในการรับชมนะครับผม อุ้ย แม่เอา เอาอีกแล้วแม่ <laughs> ขอบคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อได้ชมคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ